ไม่ต้องแอบด้วยวะ
แม่เอาของมาฝากกับข้าว
ขอบคุณนะครับพ่อ แต่บอกแม่ว่าคราวหลังไม่ต้องก็ได้
น่าเผื่อไว้จะได้ไม่อดของโปรดด้วยจะได้อ้วนๆขึ้นหน่อยนะอืม
งั้นพ่อกลับเลยก็ได้นะ หนูว่าหนูจะอ่านหนังสืออีกสักหน่อยอะ
อ่า
พ่อ
เออแล้วจะให้พ่อมารับกลับบ้านอีกทีวันไหน
อาทิตย์หน้าก็ได้นะ แต่ถ้าหนูไม่กลับยังไงเดี๋ยวหนูโทรบอกพ่อจะได้ไม่ต้องมาเก้อ
โอ้ยสบายสบายไม่เป็นไร เออข้าวสารหมดเมื่อไหร่ก็โทรบอกพ่อเดี๋ยวพ่อจะได้หิ้วมาให้นะเออ
ได้ครับ
อืม
พ่อกลับบ้านเถอะเดี๋ยวมันดึก
เออได้ได้ได้แล้วดูแลตัวเองนะ กินข้าวเยอะๆเออ
ได้ครับ ถึงบ้านแล้วโทรหาหนูนะ
เออได้ไม่มีปัญหา
ไปคุยกันที่ห้อง ที่นี่ไม่สะดวก
ส่งโลมา